เม็ดมันอ่ะไปต้มอร่อยอร่อยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะถ่ายตอนต้มเม็ดให้ด้วย อืม เดี๋ยวเรากินกันเสร็จก่อนนะคะทุกคน บักมี่บ้านเฮาเด้อจ้า จะเท่าก็
เออ มันสุกแล้วเนี่ย
จะตัดแล้วนี่
สุกแล้วจะตัดแล้ว
นี่บักมี่นะ ลูกนี้ยังเล็กอยู่นะทุกคนนะ
ยังไม่แก่ไม่ใช่มันเล็ก
เออยังไม่แก่ตัวนี้ เห็นเปล่า ตัวนี้ บักมี่บ้านเฮา เราก็จะได้กินกัน บักมี่
หน่วยหนึ่งนะครับเด้อบะหมี่เหรียญหน่วยหนึ่ง
นี่นะคะเหลืออีกหน่อย ต้นนี้นะคะที่เราเด็ดมา อืม อืม
สวยงามมาก
สวยสวยสวย มีบ้านเฮา
ลูกมันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
มะนาว ก็จะเป็นลูกขนาดกลางพอดีกิน คราวที่แล้วก็เอาลงมาแต่เราไม่ได้ถ่ายนะคะ ลูกเบลอ นี่เอาอะไร
อย่างบะหมี่
เอามะขาม
มะขามขามเปียก มะขามสุก
มาปาดปักมี่กัน ภาษาไทยก็มาปาดขนุนกันนะคะทุกคน ปาดขนุนขนุนเอาเขียนมันออกก่อนนะคะ มีต้นบักมี่ด้านหลังเราเลยนะคะ ทุกคน ปลูกก็ได้กินนะทุกคน ได้ขนมแล้ว แกะกินเลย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  นะกระเท้า อยากกินจะแย่แล้วอ่ะทุกคน โอ้จะอร่อยแค่ไหน จะเม็ดมันอ่ะไปต้มอร่อยอร่อยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะถ่ายตอนต้มเม็ดให้ด้วย อืม เดี๋ยวเรากินกันเสร็จก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าจะแซ่บแค่ไหน อันนี้ก็กินได้นะทุกคน นี่ขนุนมันจะนิ่มมากเลย เส้นเนี่ย กินได้หมด ตอนนี้จะเท่าจะประเดิมคนแรกนะทุกคนลูกนี้ ซิมเลยครับท่านสีแซ่บซ้ำใดจะอร่อยแค่ไหนไปดูกัน
มัน มันบักหมี่ทุกนี่ บักหมี่นี่มันกรอบด้วยครับ มันมันบักหมี่หวานนะครับนี่บักหมี่กรอบ มัน นี่ครับ
อืม
มันเป็นบักมี่กรอบนะครับ
แซ่บ
กำลังมันเลยครับ มันบ่เที่ย
มัว แซ่บ ใช่ไหม
ครับ
อืม กล้องอยากกินด้วยให้ให้เขาเลอะคนเดียวพอ แต่ถ้าเราจัดการให้หมูอ้วนเลย เดี๋ยวนี้ เราป้อนก่อนป้อนป้อนทุกคนกินด้วยเลย ว้าวมาป้อนกินกินกินไหมทุกคนอู้เนื้อสวยไหมทุกคน
อืม
อืม
กรอบอร่อย
อืม อืม หอมหอมหอม เออกรอบ ไม่หวานเละจนเกินไปนะทุกคนนะ มันจะอร่อยพอดีเลย เนี่ย โอ้สวยนะ เดี๋ยวเราจะไป กินเม็ดกันด้วยเดี๋ยวไปดูกันแล้วเรากินเสร็จก่อนอ่า เดี๋ยวมากินเม็ดให้ดูพี่ขวัญชอบเม็ดขนุนมากเลยนะทุกคนนะ อืมอันนี้ก็กินได้ เขาเรียกอะไรนะฝอยมันใช่ไหม เนี่ย
ฝอยติดเม็ด
ใช่ฝอยติดเม็ดอันนี้บ้านเราจะกินได้เลยนะทุกคน
ฝอยติดเม็ด
มันจะนิ่มมันจะไม่ลื่นติดคอนะมันจะนิ่ม
มัน มันจะออกมันมัน
นิ่มมาก ใช่ ออกมันๆเลยบ้านเรากรอบพอดีหอม
ชอบมีกรอบ
อร่อย แค่อันนี้ก็อร่อยนะทุกคนมันไม่ลื่นนะมันไม่ติดคอเลยแหละอันเนี้ย หอมหาห้ากินนะ อืม เคี้ยวดี อืมนี่เห็นไหมทุกคนมันจะเป็นเหมือนเนื้อขนุนเลยอ่ะปาดให้หน่อยดิเนี่ยนี่ตรงนี้เหลืองๆนี่
ก็ดึงดิ
ตรงนี้หน่อยนี่นี่เห็นไหมทุกคน
ก็ดึงไปดิ
มันจะคล้ายๆเม็ดขนุนเลยอะแต่มันเป็นฝอยข้างๆเนี่ยแต่มัน เออ อร่อยมากนะเนี่ยเหมือนเม็ดขนุนเลย อืม อืม อือหือ อร่อย
ยำไปเก็บเขียวนี่ไม่ใช่
แต่ถ้าเจ็บแค่นะกินไม่ได้นะทุกคน รวมมากอืม กรอบอร่อย เราเก็บเม็ดไว้ด้วยนะทุกคน เนี่ยอันนี้เห็นไหมข้างในมัน มันจะกินได้เลยเนี่ย มันจะนิ่มมากเลย อร่อย ฮะ อืม หอม แล้วก็เก็บแกะเม็ดไว้ ไก่ไก่มากวนละ นี่เม็ด เดี๋ยวเรามากินเม็ดด้วย เดี๋ยวให้ต้มเสร็จก่อนนะทุกคน ว่ะ หอม หอมดีกรอบดีกำลังพอดีไม่หวานฉ่ำเกินนะ อืม Peekhwanjaiกินขนาดนี้อ่ะ อืม เห็นไหม ว้าว ขนาดนี้อร่อย เห็นไหม ว้าว หนึ่งต้น อีกลูกหนึ่ง รอบรอบแรกเราก็กินลูกใหญ่เบิ่มเลยนะทุกคน โอ้ ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวไปดูกินตอนเม็ดมันต้มแล้วนะทุกคนไปดูกัน วันนี้ขอกินก่อน อืม นี่ฉันแทน เราก็กินขนมเสร็จแล้วใช่ไหม นี่เรามากินอันนี้เลย เม็ดขนุนเราต้มมันเสร็จต้มเสร็จแล้วนะคะทุกคน อืม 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 ไม่ได้แล้ว มันแกะ อืม ชอบเม็ดขนุนมากเลยอ่ะทุกคน มันอร่อยดีอ่ะ เนี่ย กินไปกินมาเหมือนคล้ายๆเกาลัดอะทุกคน อร่อยดีนะ เพราะว่า อืม ขนุนอ่ะ ในส่วนของขนุนนะเราชอบเม็ดมากที่สุดเลย อืมเห็นไหม แล้วก็แกะเอา แกะอันนี้ เม็ดขนุนอร่อยที่สุดเลยนะ ถ้ากินเป็นนะเราชอบเม็ดขนุนมากกว่า มากกว่าขนุน ขนุนก็อร่อยนะทุกคน นี่เราเอาไปต้มแล้ว ฮะ กินไปกินมาคล้ายๆไอ้น่ะเม็ดเกาลัดอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ อ่ะ อืม อืม อันนี้เรากัดนะ แล้วกัดเราก็แกะ เราก็จะแกะอย่างเงี้ย แกะ ออก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ทุกคนนะ นี่เราได้แล้ว เม็ดขนุน แดนแดนแดน ว้า อร่อย เอาแกะเปลือกมัน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เลย ไปก่อนนะคะ มาอัปเดต บ๊ายบาย กินขนุน กินเม็ดขนุนต่อก่อนนะทุกคน